<laughs> เกมอัปเดตใหม่ก็เลยจะพามาดูสักหน่อยว่ายังเล่นอยู่นะ แล้วก็มาดูว่ามีอะไรใหม่บ้าง หลักๆก็คือมีบ้านแล้วเนาะ สามารถซื้อบ้านได้อะแล้วก็ดูเล่นไปเวล 81 แล้ว พลัง 77,000 ก็ขอบอกก่อนนะว่าเราเล่นแบบสายฟรี ส่วนใหญ่ทุกเกมจะเล่นสายฟรีหมดเลย ก็สายฟรีก็พอเล่นได้อยู่นะ ถ้าเข้าใจอะว่าอัพอะไรบ้างอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้รู้อะไรมาก แค่มีอะไรให้อัพก็อัพไปอะ เหมือนพลังวาจา ตังไม่พอก็ใช้เพชร เพชรเขาก็แจกเยอะอยู่นะ เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องเหลือตังไว้400เพื่อซื้อบ้าน ก็กะว่าคลิปนี้จะมาทำให้ดู จะพาไปซื้อบ้าน <laughs> เริ่มตั้งแต่ซื้อบ้านเลยนะ อะไรวะ อยู่ดีก็มาพูดเรื่องพลัง แต่ถ้าเกิดแบบอยากได้ของสวยๆอะไรเงี้ย เราก็สายฟรีก็ไม่ได้ได้สวยๆเหมือนเวลาเขาเติมอะนะ กิจกรรมใหม่ก็จะมีอันนี้นี่ วัยรุ่นต้องการอะไรเนี่ย กล่องพูดนี่นะ เนี่ย ก็เหมือนที่ไพ่ทาโร่อะ เนี่ย จับอันเนี้ยใช้คูปอง เกมนี้ก็แปลกนะ ปกติเกมอื่นๆจะแบบว่าเพชรนี่คือเติมใช่ไหม แต่ในนี้คือถ้าเกิดเป็นเงินเติมก็คือจะเรียกคูปอง เนี่ย ก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆ ก็จะได้สิทธิพิเศษนะ ถ้าเติมตังค์ เราก็เก็บข้างบนเอา เล่นสนุกสนุกนะ เนี่ย อันนี้ก็ใช้เพชรซื้อก็ซื้อให้ครบทุกทรงเลย <laughs> ยกเว้นอะไรที่ใช้คูปองเราก็ไม่ได้ซื้อ แล้วก็สุ่มคู่หูมา ได้ตัวเนี้ย ได้มาตัวหนึ่ง
Time's up. Let's go.
ได้ แต่ก็ยัง5ดาวเนาะ สีส้มนี่ก็
Hesitation will only afford our enemy more time to prepare.
ไม่ แน่ใจตอนนั้น เป็นที่อยู่ที่ดวงด้วยหรือเปล่าไม่รู้ก็ได้ตัวนี้มา
Hesitation will only afford our enemy more time to prepare.
6 ดาว จากตอนแรกเอวา นี่ที่แบบเขาแถมมาใช่ไหม
A word of advice. Please make sure you have all your gear on before leaving.
อันนี้ก็แบบ
Hope you enjoy today's entertainment activities. A word of advice. Please make sure you have all your gear on before leaving.
อะไรวะ พูด ติดๆขัดๆ คือจริงๆอ่ะ ตัว อีวานี่ก็คือตัวที่เก่งที่สุดใช่ไหมล่ะ
Hope you enjoy today's entertainment activities.
แต่ทีนี้พอสุ่มมาได้แอนเจิร์ตก็คือครูใหญ่อ่ะ ของ Academy น่ะ ก็อันนี้เอาอันนี้ก็เป็นตัวหลักเลย
Hesitation will only afford our enemy more time to prepare.
หลายๆอย่างแหละที่แบบ รวมๆไป อัพไปแล้ว พลังมันก็เยอะขึ้นอ่ะ นี่ มี 24 ตัวแล้ว ถ้ามี 25 ตัวตรงนี้จะเปิดได้อีกช่องหนึ่ง แต่เหมือนทุกตัวช่วยเวลาเราต่อสู้หมดเลยนะ ไปสังเกตตอนที่ต่อสู้อ่ะ นอกเรื่องไปใหญ่ละ <laughs> คือเราจะพาไปดูบ้านใช่ไหม คือเขาก็จะมีให้เลือกนะ มีตลาดอสังหา เหมือนชีวิตจริงเลย นี่ ก็จะมีสำนักงานขาย มีแบบเหมือนในชีวิตจริงอ่ะ มีสำนักงานขายอสังหา มีเลือกได้ว่าสำนักงานขายที่โมนาซารุ โมนาซารุนี่ก็จะเป็นแบบ ชีวิต slow life ในหมู่บ้านชนบทสไตล์ญี่ปุ่น ให้คุณสัมผัสกับความสุขของชีวิตนะ สำนักงานขายโตเกียวก็จะเป็นมหานครระหว่างประเทศ สุดยอดสิ่งอำนวยความสะดวก ใกล้แหล่งช้อปปิ้ง วิลล่าหรูรอคุณอยู่ ใครชอบที่แบบอยู่ในเมืองอะไรเงี้ย อันนี้ก็แบบในชนบทนิดนึง แต่อันนี้อันที่3นี่ สำนักงานขายจังหวัดเอฮิเมะ เอฮิเมะนะ เมืองชายฝั่ง อันนี้ก็จะติดแบบทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะ ออกซิเจนธรรมชาติเต็มไปด้วยดอกไม้ สนุกกับธรรมชาติ ค้นหาเจ้าของหัวใจอะไรอย่างเงี้ย ที่เราคิดไว้ว่าเราจะไปซื้อก็คือที่จังหวัดเฮจิมะนี่แหละ เอาแบบตามที่ชอบในชีวิตจริงเลยนะ ก็กดไปได้เลย เนี่ย เงียบสงบ ใกล้ธรรมชาติ อันที่เป็นโมนาซารุนี่ก็อาจจะเป็นชนบทแบบเงียบประมาณหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ติดทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มาเลือกดูนี่มีบ้านเลขที่ให้เลือกด้วย <laughs> น่ารักดีเนาะ ของเราอยู่เซิร์ฟ 39 เนาะ เขาก็จะเป็นเขตแบบ S391 ไง มันมี S มี 392 ด้วย เราก็จะเลือก จริงๆมีนี่ด้วยนะ มีให้ดูตรงนี้ก่อนด้วย ดูที่แมปนะ แล้วก็แผนที่ชุมชน เนี่ย เขาจะบอกอยู่ว่าชุมชนตรงไหนอยู่ตำแหน่งไหน อู้ เยวเย่เหรอ อันนี้อ่านว่าอะไรวะเนี่ย เนี่ย เยวเย่เหรอ เอ๊ะ มีให้ใช้ปากกาขีดขีดเขียนเขียนได้ด้วย แล้วถ้าย้อนกลับ ได้ได้ ตอนแรกเรากะว่าจะเลือกชิงคง ตอนแรกเรากะจะเลือกอันนี้นะ ชิงคง แต่ว่า เอ๊ะ เยวเย่นี่ ดูปีกวิเวกดีอะ เราชอบแบบปีกวิเวก โอเค โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย ลืม ต้องปิดก่อน ยังใช้ไม่ค่อยเป็นนะปากกา ดีเนาะ ระหว่างอัดไปก็จะได้ขีดขีดเขียนเขียนไปได้ด้วย เอ้า เรามาเลือกต่อ เราจะซื้อ เราจะอยู่เยวเย่ละกัน เพราะดูทำเลแล้วมันแบบปีกวิเวกดี ตอนแรกกะจะเอาชิงโคง เพราะมันอยู่ตรงกลาง รายชื่อมันอยู่ตรงกลางอะนะ แต่ว่า หมู่บ้านมันอยู่ข้างหน้าเลย ไม่เอา เราจะเอาบ้านเลขที่ 197 นี่เลย อุ๊ย อันนี้มันเขต2เหรอ เอาเขต1 เราจะเอาบ้านเลขที่ อุ๊ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เรา 197 ยังไม่มีคนซื้อนะ นี่ตอนแรกคือมันอัปเดตมาตั้งแต่เมื่อวานใช่ป่ะ แล้วเราก็อยากจะซื้ออีกแล้วอะ <laughs> คือเวลามันมีอะไรก็อยากจะทำทันทีอะ แต่ว่า เอ้ย เก็บไว้อัดทำคลิปด้วยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ พูดเยอะละ <laughs> เราไปซื้อกันเลย แต่ว่าเราคงไม่มีตังค์แต่งอะไรมากมายหรอก ทุนมีเท่านี้นะ ดูเลย ซื้อบ้านก็หมดละ ตกแต่งอีก 500,000 โอ้ย ไม่มีตังค์ 500,000 อะ สงสัยได้แค่ซื้อแหละ นี่เราจะได้โฉนด S391 บ้านเลขที่ 197 ชอบเลข 9 กับเลข 7 ก็เลยได้เป็น 197 นี่ลงนามวันที่ 2 กรกฎาคม 2020 2020 โอเค ซื้อเลย ซื้อเลย โอโกไม่พอเว้ย แป๊ว โอเค งั้นก็เอาไว้ <laughs> มีเงินพอแล้วค่อยมาถ่ายต่อแล้วกัน เดี๋ยวเรามาต่อกันเรื่องไปซื้อบ้านเนาะ เมื่อวานอะโดนหักเพชรไป 400อะงงมากเลย แต่เหมือนมันไม่ได้ซื้อให้เลยอะ
Hesitation will
บ้านอะ
I welcome you.
แต่ก็ไม่เป็นไรเก็บมาใหม่ละ
Time's up.
ไปบ้านกันดีกว่า ไปบ้านไปบ้าน เมื่อวานไปที่จังหวัดเฮจิมะเนาะ แล้วก็ไปเลือกบ้านก่อน ไม่รู้จะเป็นยังไง <laughs> ซื้อบ้านซื้อบ้าน เหยวเย่เนาะ บ้านเลขที่ มันต้องเตรียมให้ตังพอทั้งสองค่ามั้ง ทั้งเพชรทั้งเหรียญโกอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองซื้อ เราเลือก1ไม่ใช่หรอ เขต1 เขต S391 39 ก็คือเซิร์ฟ แล้วก็บ้านเลขที่ 197 ที่เราเลือก เอ้ยซื้อไปเลย เอาละนะ นี่ ได้แล้ว อันนี้แชร์ได้ด้วย แชร์ นี่แชร์ภาพ นี่ อาจจะได้เอาเป็นหน้าปก <laughs> เดี๋ยวนี้เขามี QR code ให้ด้วย เวลาถ่ายรูป แชร์ไป Facebook ก็ได้ บ้านหรู โอ้ย เราใช้รูปอวตารเป็นอันนี้ มันก็เลยกลายเป็นอันนี้ไปเลย เป็นรูปผู้ชายไปเลย <laughs> เอ้ย เรามีบ้านไปแล้วอะนี่ แล้วก็ไปที่บ้าน มีประเมินด้วยเหรอ เพื่อส่งเสริมให้สร้างบ้านที่สะอาด ชุมชนจะมอบรางวัลให้กับบ้านที่สะอาด ทุกวันสามารถยื่นขอทดสอบขอบเขตบ้านยิ่งใหญ่ขึ้น ผลการทดสอบยิ่งดีขึ้น ก็จะได้รับรางวัลดีขึ้น ทำความสะอาดก่อน โอเค กดปรับปรุงเพื่อสร้างบ้าน กดตรงไหนอะอ๋อนี่ไปที่หน้าเรา เขาก็มีสอนนะ แล้วไงต่ออะ แล้วก็มีอัพดาวสัตว์เลี้ยงด้วยนะ ตรงนี้ที่เพิ่มใหม่อะเนี่ย เขาจะมีอันนี้ให้เนี่ย เนี่ยเรามีเราก็ใส่ลงไป นี่ 3 ใส่เข้าไปเลย นี่เพิ่มให้ตัวเราด้วย ไอ้ผงๆก็ได้มาจากการลงดัน ทำความสะอาดบ้านยังไงอะ เอ๊ะ นี่เหรอ นี่ไงตกแต่งห้อง
อะไรอะคัมภีร์ลับ chapter 1 basic วิวไกด์ว้ารีโมทเคลียร์รีเซ็ตสวิตเขาสอน chapter 2เฟอร์นิเจอร์สามารถซื้อตรงนี้ได้เอามาวางหมุนๆได้3ประตู
อันไหนทำความสะอาด
ไม่มีอะไรวางได้เลย <laughs> อ๋อเตียงเดี๋ยวก่อนนะออกก่อนเลย ในบ้านนะข้างในนี่เปล่า ไหนลองประเมินก่อนละกันนั้น อู้ได้รับแบงค์อ๋อ แบงค์ให้จากการประเมินเหรอ เป็นเงินสำหรับตกแต่งบ้านอันนี้พื้นที่กว้างมากเลยเนาะ ดูว่าเข้าได้ปะเออนี่ไงบ้าน เฮ้ยนี่บ้านเราอ่ะใช่ไหม โอ้ไม่ต้องเปิดแล้ว อันนี้ห้องน้ำโอ้โหกว้างเกินดูจะทำอะไรได้มั่ง อุ้ยล้างมือได้ด้วย <laughs> ไม่มีกระจกเลย ฮะไปดูห้องอื่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย นะ อันนี้ห้องนอนแน่เลยใช่จริงด้วย อ๋อก็มีเตียงให้แล้วนี่นา มี2ชั้น ติด ขึ้นข้างบนยังไงอะ นี่ห้องโถงเหรอห้องรับแขก โอ้ ดูข้างบนหน่อยสิมีห้องนี่ห้องครัว บ้านสวยดีเนาะเฮ้ยมีห้องใต้บันไดด้วย ห้องำเหรอ เอ้ย เมื่อกี้เราเข้าไปแล้วปะวะ หรือห้องน้ำมีสองห้อง โอ้ขึ้นบันไดอย่างเร็วอะ เออ ห้องเยอะแยะเลย อันนี้ล่วงได้เลยนะเนี่ย นี่ นึกถึงไอ้นี่เลยอะเกมตกแต่งบ้าน อันนี้ห้องน้ำโอ้มีดูดิ อาบน้ำได้ปะ เออเข้าอาบน้ำได้ด้วย <laughs> ใส่ชุดนี้เลย โห นี่คือกลิ่นใช่ไหม <laughs> ไอ้หึงๆเนี่ย <laughs> จนกว่าเราจะกดออกนะ แล้ว งั้นรูโถดิ โอ้มันนึกถึงเกม The Sims ไปอีก <laughs> นั่งทำอะไรอะหลับเหรอ หลับแล้วเนี่ย ไปไปไปมาเปลี่ยนชุดตั้งนั้น ดูวิวดิ โอ้ สวย เงียบสงบ เหมือนห้องเมื่อกี้เลย เอาให้นี่ห้องนอน นอนได้ปะ นอนที่บ้านสบายสุดแล้ว แค่รู้สึกตัวก็ผ่านไปแล้ว ได้รับอะไรพักผ่อนที่บ้าน โอ้ ได้ HP ด้วยนี่หว่า แต้ม HP ไม่ห่มผ้าเลยอ่ะ จนกว่าจะลุกใช่ปะ ไปลุกลุกลุก ทำอะไรได้อีก ต้นไม้ นี่รดน้ำด้วย สนุกสนาน นี่นั่งได้ด้วย <laughs> โดดลงไปได้ แล้วก็ห้องไหนอีกเฮ้ย นี่มีห้องข้างหลังด้วยเหรอ ห้องน้ำโอ้ห้องน้ำเยอะแยะไปหมดเลย นี่อะไรอ่ะ ห้องนอนอีกแล้ว ใครจะมานอนนักหนาล่ะ เออ เรามีไอ้นี่นะ อะไรวะ ที่นอนสัตว์เลี้ยงอะ เดี๋ยวนะเราต้องเลือกห้องให้ก่อน ว่าจะเอาไว้ตรงไหน นี่จากบันไดนะ จากบันได แล้วขวามาตรงนี้ โอ้ย วิ่งเข้ายากจัง เอาไว้นี่ดีกว่า ลองดูดิวางได้ปะ โอ้ โอ้ โซฟา อ่ะ อ๋อหรือมันจะไปอยู่ในนี้ปะ อ่ะ ฟังก์ชันเหรอ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เราอยู่ที่ไหนอะหรือแค่เปิดใช้สถานะเฉยๆ ดูที่มี นี่ไง วาง อ้าว อ้าวขยับ ย้าย อ๋อต้องดึงลาก เอาไว้ข้างๆอ้าว เดี๋ยวนะ ยากเหมือนกันนะเนี่ย หมุนหมุนหมุน โอเค แล้วก็อันนี้ วางอีกอันหนึ่งข้างๆกัน เฮ้ย หันถูกหรือยัง โอเค ผนังอุ้ย ทีนี้อะไรอ่ะ เอ้ย ไม่ดูไม่ดู มีสองชั้นนะ ออกก่อน ต้องใช้เงิน ทำลวดลายสีก่อน ผนังเอาสี สีอะไรดี นี่มีเรียกบันไดได้ด้วย เอาทีวีหน่อย โอ้ มีตังค์ไม่พอ ลายดอกเมื่อกี้ไปไหนนะ นี่ อันนี้พื้นเหรอ พื้นหรือว่าเปเปอร์วะเนี่ย แล้วตกลงยังไงวะเนี่ย คลิกที่อาณาบริเวณ เอ๊ยยากเหมือนกันนะเนี่ย ก็ปล่อยให้เป็นอย่างนี้ยังไม่แต่งดีกว่า เอ้ย เอ้ย หมาน้อย นั่งอยู่นี้ เอ๊ะ เอาตัวอื่นมาได้หรือเปล่าวะ กระท่อม แล้วเหมือนเราเลือกตัวนี้แล้วอะ โอเค <laughs> เพลินเลย รังเล็กๆ ค่าอบอุ่นบ้านถึง850ถาวรหน้าต่างค่าอบอุ่นถาวรหน้าต่างเหรอ ลองดิ ตกแก้ไขใช่ไหม ถาวรหน้าต่าง หน้าต่างนี่ ไหนอะ นี่คืออะไรอะ หน้าต่างสีดำ หลังคาบันได ประตู หน้าต่าง ฟังก์ชัน บันเทิงอื่นๆคืออะไรก็ไม่รู้อะถาวรหน้าต่างคืออะไรนะ ม่าน นี่อะไรอะไม่ใช่ มีสระว่ายน้ำด้วย รั้ว โอ้รั้วค่าความอบอุ่น15 17นี่500เลยเหรอ เราใช้เป็นพันเลย ว้าว กระเบื้อง สระว่ายน้ำ10เพชรดูดิ เอ๊ะทำไมมันมีอันเดียวอะ วางไหนอะ เดี๋ยวนะตรงไหนหน้าบ้านวะ หน้าบ้านอยู่ตรงไหนอะ เอ๊ะหน้าบ้าน นี่เหรอ โอ้จำไม่ได้หน้าบ้านอยู่ทางไหนวะ นี่ไหมอะไม่ใช่นี่ข้างบ้านเหอะ หน้าอ่าง เอ้ยโอ้อ๋อขยายไปตามนี้เว้ย ราคาโอ้งั้นยังไม่เอาอะ <laughs> ม่านบันไดหลังคา หน้าต่าง ประตูผนัง อิฐพื้นกำแพง ไม่แต่งสรุป <laughs> ลงข้างล่างดีกว่า ทางไหนหน้าบ้านนะลืมอะ ครัวใช่ไหม ห้องนอน ใจนี้แน่เลย เฮ้ย ไหนประตูวะประตูทางออกอะ นี่เหรอ อ๋อนี่คือหน้าบ้านเหรอเข้ามาก็ อีกนิดนึงก็เป็นบันได ตรงนี้หน้าบ้านรดน้ำต้นไม้หน่อยดิ <laughs> แสดงนี่คืออะไรวะ อ๋อนี่คือโฉนด เอ๊ะโฉนด ชาร์ตอันดับมีจัดอันดับด้วยเหรอ บ้านคู่หูนี่บ้านซีซ่า ห้องสัตว์เลี้ยง โน้ตบ้าน ห้องสัตว์เลี้ยง ห้องสัตว์เลี้ยงเอาไว้ตรงไหนดีอะ ชั้นหนึ่งดีไหม นี่ห้องครัวนะ เอ๊ะ มีประตูหลังปะ ไม่มี ห้องสัตว์เลี้ยงเอาไว้นี่จะดีไหม เอ๊ะมีตู้เสื้อผ้าด้วยเวย สุดยอดเลย นี่อยากได้อันนี้นะเต้นด้วยนะใส่ชุดนี้คือเต้นทุกคนเหรอ <laughs> เล่นจนยาวเลยอ่ะ <laughs> เอ้ย มีของเพิ่มมาอีกกระเป๋าก็จะยิ่งเต็มไปอีก เวลาทำคลิปก็แบบจบไม่ลงทุกทีนะ พูดไปเรื่อยๆพอแค่นี้ดีกว่านะ ไปดีกว่า บ๊ายบาย บ๊ายบาย ลาไปด้วยตัวละครน่ารักน่ารักกับนี่ชวน